สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Prey หรือเรียกง่ายๆก็คือ Predator 2022 นะครับ เป็นเหตุการณ์ของหนัง Predator ที่ย้อนกลับไปก่อนภาคหนึ่งอีกนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอยเพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม Subscribe ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกอดถังป๊อปคอร์นให้แน่นแล้วตามไปรับชมการสปอยกันได้เลย คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง 18 ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ หนังจะเปิดไปที่ชนเผ่าโคแมนชี นาลูตัวเอกของเราก็โดนแม่ปลุกด้วยเท้าเพื่อออกไปเก็บสมุนไพรในตอนเช้า แต่ระหว่างนั้นนาลูก็แอบออกมาซ้อมปาขวานของเธอ คือนาลูเธอต้องการอยากเป็นนักล่ามากกว่านะครับติดแค่ว่าเธอเป็นผู้หญิง คนในเผ่าเลยคิดว่าเธอไม่มีความสามารถพอ นาลูมีน้องหมาคู่ใจหนึ่งตัว โดยน้องมีชื่อว่าซาลี เป็นหมาที่นาลูเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กและชอบออกล่าด้วยกัน จากนั้นนาลูก็บังเอิญไปเจอกวาง เธอเลยตัดสินใจจะเอามันกลับบ้านไปด้วย แต่ในระหว่างที่เธอซุ่มอยู่นั้น มันก็มีเสียงดังขึ้นบนท้องฟ้าทำให้กวางตกใจและวิ่งหนี นาลูที่วิ่งตามมาเธอก็เห็นว่าซาลีโดนกับดักอยู่ แต่เธอก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เพราะชนเผ่าของเธอยังใช้หินเป็นอาวุธอยู่เลย จากนั้นก็เกิดเสียงดังขึ้นบนท้องฟ้าอีกครั้ง นาลูก็รีบออกมาดูแล้วพบว่ามีบางอย่างลอยอยู่เหนือเมฆ ตัดมาอีกทีนาลูก็ยืนคุยกับพี่ชายของเธอทาเบ เธอก็บอกว่าเมื่อเช้าเธอเจออะไรบางอย่างบนท้องฟ้า เหมือนว่าจะเป็นทันเดอร์เบิร์ดซึ่งเป็นสัญญาณบอกว่าเธอพร้อมสำหรับคาตาเมียแล้ว ซึ่งคาตาเมียคือการออกล่าเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองสามารถเป็นนักล่าได้ คล้ายๆกับการลงมาล่าเพื่อ up rank ของ Predator นั่นเอง หนังภาคนี้จะย้อนไปในปี 1719 ก่อนเหตุการณ์ Predator ในภาคแรกที่อาโนแสดงซะอีก ภาคนี้จะเป็นเหตุการณ์ที่ Predator ตัวแรกมาเยือนโลก นาลูก็กลับมาที่บ้าน แม่ของเธอก็ดูเหมือนว่าจะไม่อยากให้นาลูพยายามเป็นนักล่าขนาดนั้น เพราะนาลูมีความสามารถรอบด้านอยากให้เธอไปทำอย่างอื่นมากกว่า จากนั้นทาเบก็โผล่เข้ามาพร้อมกับเหยี่ยวหางแดงที่เขาเพิ่งสอยมาตอนคุยกับนาลู แม่เลยใช้ให้นาลูออกไปเก็บสมุนไพรสีส้มที่เรียกว่าทอสสิยาสีส้ม แต่ผมจะขอเรียกว่ายาส้มแทนนะครับเพราะชื่อมันเรียกยากเรียกผิดๆถูกๆ เราจะได้เห็นว่ายานก็มาส่ง Predator เป็นที่เรียบร้อย โดยพี่แกก็มาตัวเดียวตามเคย ตอนนี้ในหมู่บ้านก็แตกตื่นกันเพราะคนในหมู่บ้านโดนสิงโตลากไป เหล่านักล่าเลยต้องรีบออกไปช่วย นาลูและซาลีก็แอบตามมา ทาเบที่เห็นแบบนั้นเลยยอมให้น้องติดตามไปด้วย เพราะเธอมีความสามารถในการแกะรอยแถมยังรู้เรื่องยาอีกต่างหาก ทาเบบอกเธอสามารถช่วยเหยื่อได้ถ้าเหยื่อยังมีชีวิตอยู่ พอเหยียบบนพื้นโลก เหยื่อรายแรกของ Predator เลยก็คืองูหางกระดิ่ง ซึ่งมันก็ถือเป็นนักล่าในห่วงโซ่อาหารนะครับพี่พีและจัดให้ซะก่อนเลย นาลูก็แกะรอยมาจนเจอเหยื่อ โชคดีที่เขายังไม่ตาย เธอเลยรีบรักษาแผลให้ นาลูก็เอายาส้มให้เขากิน โดยในยามีฤทธิ์ทำให้อุณหภูมิในร่างกายลดลง มีผลทำให้คนกินเกิดอาการหนาว แต่เลือดก็จะไหลเวียนช้าลงเช่นกันทำให้เขาไม่เลือดไหลตาย ตกกลางคืนบางส่วนก็พาเหยื่อกลับบ้าน แต่ทาเบจะออกล่าสิงโตต่อ นาลูก็ขอไปด้วยเพราะเธอบอกว่ามันไม่ได้มีแค่สิงโต มันมีบางอย่างทำให้สิงโตหนีเหยื่อถึงยังรอดอยู่ แต่ทาเบก็สั่งให้น้องกลับบ้านเพราะเธอต้องดูแลคนเจ็บ ระหว่างทางกลับ นาลูก็เหลือบไปเห็นซากของหนูและงูหางกระดิ่งที่โดนถลกหนังไว้ แถมยังมีรอยเลือดยาวขึ้นไปบนต้นไม้ด้วย นาลูเลยต้องการไปเตือนพี่ชายของเธอ เพราะรอยเท้าที่เธอเจอมันใหญ่กว่าสิงโตเอามากๆ เธอก็รีบกลับมาหาทาเบจนเจอว่าพี่ชายกำลังซุ่มรอสิงโตอยู่ใกล้ๆรังของมัน นาลูก็เล่าสิ่งที่เธอเห็นให้พี่ชายฟัง เธอบอกว่ามีงูถูกถลกหนังไว้และเลาะกระดูกออก มันไม่ใช่ฝีมือของสิงโตแน่ๆ แต่ทาเบก็บอกว่าช่างมันก่อน ตอนนี้เรามาล่าสิงโต เอาศึกข้างหน้าของเราให้จบก่อนค่อยว่ากัน นาลูก็เสนอแผนโดยการหาเหยื่อมาล่อและปีนไปรอมันบนต้นไม้ ทาเบก็เห็นด้วยกับนาลู พร้อมกับบอกน้องว่ามันถึงเวลาของเธอแล้ว คาตาเมียของเธอ เก็บสิงโตนั่นให้ได้ จากนั้นทั้งหมดก็เริ่มแผนทันที นักล่าอีกคนที่มาด้วยก็พยายามดูถูกถากถางนาลูว่าเธอไม่สามารถเป็นนักล่าได้หรอก พอมันบ่นได้สักพักก็โดนสิงโตคาบไปแดกแบบดื้อๆ จากนั้นสิงโตก็พุ่งมาหานาลูต่อ เธอก็พยายามสู้กับมัน แต่มันก็มีเสียงดังออกมาจากในป่า และแสงไฟดวงใหญ่ดึงความสนใจของนาลูทำให้เธอพลาดตกต้นไม้ แต่เธอก็สามารถสร้างบาดแผลให้สิงโตตัวนั้นได้ นาลูก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้งที่บ้าน แม่บอกทาเบแบกเธอกลับมา และตอนนี้เขาก็กลับเข้าไปล่าสิงโตตัวนั้นต่อ นาลูก็พยายามจะไปเตือนพี่ชายในสิ่งที่เธอเห็น แต่เธอก็ไม่สามารถขยับตัวได้มากนัก มันจะกลายเป็นภาระของเขาเปล่าๆ จากนั้นทาเบก็แบกร่างของสิงโตและหิ้วหัวของมันกลับมา ความเก่งกล้าของเขาทำให้ทาเบได้ขึ้นไปเป็นหัวหน้าของเหล่านักล่า จากนั้นเขาก็มาคุยกับนาลู เธอก็พยายามเตือนในสิ่งที่เธอเห็น แต่มันก็ไม่มีเหตุผลที่จะทำให้ทาเบเชื่อ ตื่นมาตอนเช้าแทนที่นาลูจะออกไปเก็บสมุนไพร แต่เธอกลับตัดสินใจออกไปล่าไอตัวที่เธอสงสัยในป่าซึ่งก็คือ Predator นาลูยังไม่ได้เห็นตัวเป็นๆนะครับ เลยยังห้าวอยู่ เบาะแสแรกที่เธอเจอก็คือเลือดและรอยเท้าของ Predator ตัดมาที่พี่พี มันก็เจอกับนักล่าอีกหนึ่งชนิดของโลกก็คือหมาป่า พี่พีเลยท้าไฝว้มันซะเลย ลงไปยืนสี่ขาเหมือนจะแฟร์นะครับ แต่ก็ไม่แฟร์ตรงที่ใบมีดของพี่แกเนี่ยแหละ ปาดทีเครื่องในไหลออกมาหมด จากนั้นก็ไปเลาะกระดูกสันหลังพร้อมกับหัวมาเป็นที่ระลึกตามสไตล์ของ Predator นาลูก็ประดิษฐ์อาวุธใหม่ของเธอโดยการพันเชือกเข้ากับขวาน สามารถเขวี้ยงไปและดึงกลับมาได้ อาวุธชิ้นนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากขวานของเครโทสใน God of War 4 นะครับ นาลูก็ฝึกจนเชี่ยวชาญ จากนั้นเธอก็ใช้ขวานบินล่ากระต่ายกลับบ้าน แบกกันจนปวดหลังไปเลย Predator ก็ทำการละลายหัวหมานะครับจนเหลือแต่กะโหลกและห้อยไว้ที่เอว นาลูก็ออกมาตามหา Predator ต่อ และเธอก็เจอกับซากของควายป่าโดนถลกหนังกองอยู่เต็มทุ่งหญ้า แถมยังเจอกับปลอกกระสุนขนาดใหญ่ ซึ่งนาลูก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไร เธอก็ไว้อาลัยให้เหล่าควายป่าทั้งฝูง จากนั้นก็เดินมาเรื่อยๆจนพลาดไปติดบ่อโคลนดูด เกือบเอาตัวไม่รอด ดีที่มีขวานบินทำให้เธอรอดมาได้ Predator ก็ตามรอยมาจนเจอซากของควายป่าและร่องรอยของนาลูที่ทิ้งเอาไว้ หลังจากนั้นนาลูก็มาเจอหมีตัวใหญ่ ซึ่งเธอคิดว่าไอ้ตัวนี้เป็นตัวการที่เธอกำลังตามหาอยู่ แต่เจ้าหมีก็ดันได้กลิ่นของนาลูซะก่อนทำให้เธอต้องรีบลงมือ ง้างธนูจะยิงหมีแต่สายธนูก็ดันขาดซะงั้นทำให้หมีได้ยินเสียงและรีบตรงมาหาเธอ ในตอนที่นาลูกำลังจะโดนแดก ซาลีก็รับหน้าที่ล่อหมีให้วิ่งตามมันไป นาลูรอดอย่างหวุดหวิด เลี้ยงไม่เสียข้าวสุกจริงๆน้องหมาตัวนี้ จากนั้นนาลูก็รีบซ่อมธนูและรีบตามไปช่วยซาลี ด้วยความที่หมีตัวใหญ่มากทำให้ธนูของนาลูไม่สามารถทำอะไรมันได้ พอเห็นอย่างนั้นเธอก็รีบหนีลงน้ำและไปแอบในรังของบีเวอร์ แต่กองไม้แค่นั้นก็ไม่สามารถขวางหมีตัวใหญ่ได้ ในทันใดนั้นมันก็มีบางอย่างมาดึงความสนใจหมีไปจากนาลู ซึ่งก็คือพี่พีของเรานั่นเองสองนักล่าผู้ยิ่งใหญ่ก็เปิดฉากซัดกันอย่างดุเดือด เรียกได้ว่าสูสีแบบสุดๆ แต่พี่พีที่โหดกว่าก็ปิดฉากด้วยหมัดซ้าย พี่หมีไปหวัน จากนั้น Predator ก็ยกหมีขึ้นเพื่อประกาศศักดาทำให้เลือดไหลชโลมลงบนตัวของมันจนนาลูสามารถมองเห็นตัวของ Predator ได้เต็มตาเป็นครั้งแรก เห็นแบบนั้นเธอก็สับตีนแตกทันที แต่ Predator ก็ไม่ได้สนใจจะตามล่าเธออยู่แล้วนะครับ จากนั้นคนในเผ่าก็ออกมาตามตัวนาลู เพราะเธอหายออกจากหมู่บ้านทาเบเลยสั่งให้ทุกคนออกตามหา นาลูก็เล่าสิ่งที่เธอเจอให้พวกเขาฟังแต่ก็ไม่มีใครเชื่อ เธอเลยจะไปเตือนพี่ชายที่อยู่อีกฟากเลยทำให้ต้องวางมวยกับหนุ่มนักล่าที่ต้องการพาเธอกลับบ้าน สุดท้ายเธอก็โดนลุมนิดหน่อยและจับมัดเอาไว้ ตอนนี้ Predator ก็ตามมาถึงตัวพวกเขาแล้ว จากนั้นมันก็เปิดฉากโจมตี นาลูก็พยายามขอให้ปล่อยตัวเธอ แต่ก็ไม่มีใครฟังเพราะตรงหน้ามันสำคัญกว่า การต่อสู้ของนักล่าบนโลกและนักล่าจากต่างดาวก็เริ่มขึ้น Predator ก็เผยร่างที่แท้จริงให้มนุษย์ได้เห็น โดยตัวนี้จะสวมหน้ากากแค่ครึ่งหน้า ไม่มีชุดเกราะนะครับ มาตัวเปลือย มีแค่หน้ากากกับกำไลข้อมือที่ไว้ควบคุม โดย Predator ตัวนี้มีชื่อเรียกว่า Feral Predator เป็น Predator ตัวแรกที่มาอย่างโลกมนุษย์ การต่อสู้ของทั้งสองเผ่าพันธุ์ก็ดูจะสูสีไม่โกงจนเกินไปเหมือน Predator ภาคก่อนๆ แถมไม่มีอาวุธชิ้นไหนที่โกงจนเกินไปด้วยทำให้มนุษย์สามารถต่อกรได้บ้าง Predator ก็จัดการกับนักล่าของโคเมนชีได้อย่างไม่ยากเย็น แต่มันก็ได้รับบาดแผลมาไม่ใช่น้อย นาลูที่ได้โอกาสก็รีบหนีให้ไว เธอก็วิ่งหนีมาจนเจอกับนักล่าที่ออกมาปลดทุกข์ทั้งสองก็ดักโจมตี Predator แต่ด้วยความที่หน้ากากของ Predator เป็นการมองเห็นแบบจับความร้อนทำให้ Predator เห็นพวกเขาก่อน ทั้งสองเลยรีบหนีแต่ก็รอดมาได้แค่นาลู เธอก็วิ่งเข้าป่าและโดนกับดัก Predator ที่ตามมาก็เห็นว่านาลูติดกับดักมันเลยปล่อยนาลูไป เพราะเธอไม่มีทางสู้และมันมองว่าเธอไม่เป็นภัยกับตัวมัน จากนั้นพวกนายพรานก็โผล่มา เราจะได้เห็นว่าพวกนี้มันมีปืน แต่ชนเผ่าของนาลูน่าจะตัดขาดจากโลกภายนอกนะครับ เลยเหมือนยังอยู่ในยุคหิน ตื่นมาอีกทีก็โดนขังแล้วนะครับ และพวกนายพรานก็อยู่เต็มไปหมด จากนั้นมันก็มีคนที่พูดภาษาโคแมนชีได้มาคุยกับนาลู มันถามว่าเธอเห็นอะไรบ้าง โดยพวกนี้มันกำลังตามล่า Predator อยู่เหมือนกัน แต่นาลูบอกไอตัวนี้มันเป็นนักล่าของจริง มันไม่ฆ่ามั่วซั่วไปซะทุกอย่าง หัวหน้านายพรานได้เห็นแบบนั้นก็เอาตัวทาเบออกมาเพื่อขู่นาลู ถ้าเธอไม่ยอมช่วยมันมันจะฆ่าทาเบทิ้ง แถมมันยังกรีดกลางตัวของทาเบเป็นค่ามัดจำ จากนั้นมันก็เอาทั้งสองไปมัดไว้กับต้นไม้เป็นตัวล่อ Predator แต่พี่พีบอกกูฉลาดกว่านั้น แอบซุ่มไปฆ่าพวกที่ดักโจมตี หันมาอีกทีเพื่อนก็เหลือแต่ซาก และ Predator ก็ตรงมาหาทั้งสอง พร้อมกับเผยตัวแบบสมบูรณ์ นาลูก็บอกทาเบว่า Predator มันไม่ต้องการเหยื่อล่อ มันไม่ได้ล่าแบบนั้น ตอนที่เธอติดกับดัก Predator ก็ไม่ได้ทำอะไรเธอ มันต้องการจะสู้กับคนที่แข็งแกร่งเท่านั้น จากนั้น Predator ก็เหยียบกับดัก พวกนายพรานก็พยายามเข้ามาจับ Predator ไว้ แต่มันก็หนีออกมาอย่างง่ายดายพร้อมกับกระทืบนายพรานไปอีกหนึ่งกอง เราจะได้เห็นว่าตอนที่มันโดนยิง Predator มันกางโล่ออกมากันกระสุนนะครับ ซึ่งโล่อันนี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากโล่ของเคลโทสใน God of War 4 เช่นกัน และ Predator มันก็ไล่เก็บนายพรานทีละคนอย่างสนุกสนาน นาลูก็ใช้กับดักที่อยู่ใกล้ๆตัดเชือกออกจนทั้งสองเป็นอิสระ Predator ที่โดนกราดยิงมันก็ใช้โล่กันกระสุนได้แบบชิวๆ จากนั้นมันก็เซตปุ่มที่กำไลข้อมือเพื่อทำอะไรบางอย่าง ทั้งสองที่หลุดมาได้ก็แยกกัน ทาเบไปเอาม้าส่วนนาลูไปช่วยหมา Predator ก็กระโดดไปตามต้นไม้และทิ้งกำไลข้อมือให้พวกนายพราน ซึ่งสิ่งที่มันเซตไว้ก็คือระเบิดนั่นเอง นาลูที่ตามมาช่วยซาลีก็บวกกับพวกแก๊งนายพราน แต่เธอก็สามารถเอาชนะมาได้ด้วย skill ขวานบิน Predator ที่เจอศึกหนักก็มานั่งทำแผลเพื่อไปต่อ นาลูก็เช่นกัน จากนั้นคนที่พูดภาษาโคแมนชีได้ก็เข้ามา เขาก็ขอให้นาลูช่วยเพื่อแลกกับการที่เขาจะสอนเธอใช้ปืน นาลูก็ทำแผลให้และป้อนยาส้มเพื่อชะลอการไหลเวียนของเลือด นายพรานก็สอนเธอใช้ปืนไปด้วยระหว่างการรักษา ซึ่งปืนกระบอกนี้ของเขาจะไปโผล่ใน Predator ภาค 2 นะครับ ในตอนสุดท้ายที่ Elder Predator โยนปืนให้ไหม พระเอกของภาคนั้น โดยจะเห็นได้ว่าชื่อที่สลักบนปืนและปีมันตรงกันแบบเป๊ะๆเลยนะ จากนั้นก็มีเสียงเหมือนมีคนกำลังตรงเข้ามา นาลูเลยไปแอบส่วนนายพรานมันก็แกล้งตาย และดูเหมือนว่าการแกล้งตายของมันจะได้ผลนะครับ ยาส้มทำให้อุณหภูมิของมันต่ำลง จนหน้ากาก Predator บอกว่ามันตายไปแล้ว แต่มันก็ดันซวยที่พี่พีเดินไปเหยียบขาของมันทำให้มันร้องออกมา เลยโดนพี่พีกระซวกไปหนึ่งทีไปหวันของจริง จากนั้นซาลีก็ดึงความสนใจของ Predator ขอเสริมอีกอย่างนะครับ น้องหมาซาลีในเรื่องไม่ได้ถูกฝึกมาเพื่อแสดงโดยเฉพาะนะ action ของน้องหรืออะไรก็ตามที่น้องทำส่วนมากจะทำโดยสัญชาตญาณของน้องล้วนๆ แต่มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ และชื่อจริงๆของน้องก็คือโคโค่นะ ทาเบที่ควบม้ามาก็ฟาดหัวพี่พีไปหนึ่งทีจนหน้ากากหลุดทำให้เลเซอร์ที่เล็งไว้พลาดเป้า ปืนที่ยิงออกไปก็ไม่โดนซาลี และหน้าตาที่แท้จริงของเฟรล Predator ก็ปรากฏ มันดูแตกต่างจากภาคก่อนๆเอามากๆ ภาคนี้มันดูมีความยาวของใบหน้าและหัวโหนกคล้ายกับมดที่เป็นต้นแบบมากขึ้น แถมเขี้ยวยังเล็กลงด้วย ทาเบก็ขี่ม้าล่อความสนใจ Predator ปล่อยให้นารูบรรจุกระสุนปืนให้เสร็จ แต่เธอก็เหลือบไปเห็นว่าหน้ากากของ Predator มันเป็นตัวเล็งเป้าของปืน จากนั้น Predator ก็หยิบหน้ากากกลับมาใส่ นารูก็จ่อยิงระยะประชิดเลยนะครับ แต่เธอใส่ดินปืนน้อยไปทำให้ปืนยิงไม่ออก ทาเบที่ได้โอกาสก็ใช้หอกของ Predator กระซวกมันอย่างจัง จากนั้นทั้งสองก็เปิดฉากซัดกันตัวต่อตัว ทาเบเก่งขนาดที่สามารถต่อกรกับ Predator ได้เลยทีเดียว ดุเดือดแบบสุดๆ จากนั้น Predator ก็หายตัวไป ทาเบเหมือนจะรู้ว่า Predator มันมายืนอยู่ข้างหลังเขาแล้ว เขาเลยบอกให้นารุรีบวิ่งหนีไป มันคิดว่าเขาเป็นภัยไม่ใช่เธอ แถมยังบอกกับนารุอีกว่าพี่มาได้เท่านี้ เอามันกลับบ้านไปให้ได้ จากนั้นทาเบก็โดนกระซวกกลางอกไปหวัน นารุที่เห็นพี่ชายของตัวเองตายต่อหน้าก็ยืนแข็งทื่อประจันหน้ากับ Predator ทาเบก็ใช้เฮือกสุดท้ายของเขาดึงความสนใจให้น้องสาวตัวเองหนี หลังจากหนีออกมาได้นารูก็เจอกับหัวหน้าของนายพราน เธอเลยวิ่งเข้าไปทุบมันแบบไม่ทันตั้งตัว ตื่นมาอีกทีขามันก็หายไปข้าง นารูต้องการใช้ไอ้หมอนี่เป็นเหยื่อล่อ Predator นะคะ เพราะ Predator เห็นว่าพวกนี้เป็นภัยต่อตัวมัน จากนั้นเธอก็กินยาส้มเพื่อเป็นการพรางตัว และมันก็ได้ผลนะครับ Predator ก็มองข้ามเธอไปตรงไปหานายพรานในทันที พอได้โอกาสนารูก็จ่อไปที่หัวของ Predator และยิงจนหน้ากากของมันหลุด แถมเธอยังขโมยหน้ากากของมันไปด้วย โดนยิงจ่อไปขนาดนั้นพี่แกยังไม่เป็นอะไร ถึกจริงๆ จากนั้นนารูก็เอาหน้ากากของ Predator มาเซตเป็นกับดัก พอพี่พีมาถึงมันก็เห็นและรู้ว่านารูทำกับดักไว้ โดยเธอใช้แผนเดียวกับที่ใช้กับสิงโตเลยนะครับ พอได้โอกาสนารูก็กระโดดลงมาขี่คอ Predator และสับมันแบบรัวๆ แต่เธอก็โดน Predator เขวี้ยงทิ้งแบบชิวๆเหมือนกัน ในตอนที่เธอจะโดนกระซวก ซาลีก็เข้ามาช่วยไว้ทำให้ Predator พลาดเป้า จากนั้นนารูก็ทำตามแผนที่เธอวางเอาไว้ Predator ก็ติดกับเธอทุกอย่าง นารูก็ใช้โล่ของ Predator ตัดแขนมาแบบแสบๆ พี่พีโมโหขั้นสุด แต่พอเธอจะกระซวกมัน หอกของ Predator ก็สั้นลงซะงั้น จากนั้นก็ถึงคิวของ Predator กระทืบนารูบ้าง เธอก็สู้แบบไม่ถอยนะครับจนเกือบโดนโล่หั่นคอ นาลูเลยหักเขี้ยวของมันและจิ้มไปหนึ่งทีเปิดโอกาสให้ตัวเองหลบออกมา ซาลีก็คาบขวานบินมาให้นาลู นาลูก็ใช้ขวานบินพันธนาการ Predator และลากมันลงบ่อโคลนดูด แต่พี่พีบอกแค่นี้ทำอะไรพี่ไม่ได้ โผล่ขึ้นมาเล็งปืนใส่นาลู แต่ลืมไปว่านาลูขโมยหน้ากากมันมา และตำแหน่งของเป้าก็จ่ออยู่ที่หัวของมันเอง พอมันลั่นไก ลูกดอกก็พลาดเป้าและวนเข้าไปที่หัวของมันเอง ทะลุเข้าที่ขมับแบบจังๆ ปิดฉาก Feral Predator พี่พีไปหวัน นาลูที่ผ่านศึกหนักมาเธอก็หิ้วหัวของ Predator กลับมาที่หมู่บ้านนะครับ พร้อมกับรับตำแหน่งหัวหน้านักล่าต่อจากพี่ชายอย่างสมเกียรติ และ Prey Predator 2022 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Prey สำนักรีวิวหลาย ๆ ที่บอกว่านี่เป็นหนัง Predator ที่ดีที่สุดเลยนะครับ พอๆกับภาคแรกที่อาโนเล่นเลยนะ ส่วนตัวผมแล้วก็เห็นด้วยนะครับ ทั้งเนื้อเรื่องทั้ง CG ทั้งฉากแอคชั่นมันสุดๆ เพื่อนๆชอบภาคไหนและคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนกับสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับ ขอบคุณครับ